รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จา มิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะกับช่วงเวลานี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานมาทักทายและพาท่านผู้ชมนั้นเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนากับรายการส่องธรรมค่ะวันนี้แน่นอนที่สุดเหมือนกับทุกๆ ครั้งค่ะที่เราพบกันเดินทางไปพร้อมกับเรานะคะตามวัดต่างๆ
ก่อนอื่นต้อง ขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ครบรอบ 128 ปีองค์กรอัยการนะครับในการกิจกรรม โครงการบริจาคโลหิตครั้งที่ 9 การบริจาคโลหิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุด เราได้ทำมา ทั้งหมด 8 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 สำนักงานอัยการสูงสุดได้ร่วมกับสภากาชาดไทยได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ จัดโครงการจิตอาสาเพื่อให้บุคลากรในสำนักงานอัยการสูงสุด โดยเฉพาะอัยการธุรการ ร่วมกับสภากาชาดไทยแล้วก็ภาคธุรกิจภาคส่วนประชาชน เพื่อที่จะรับบริจาคโลหิต ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้า ทุกท่านเห็นนะครับ สภากาชาดไทยมีการประชาสัมพันธ์ว่าโลหิต ที่สภากาชาดไทยได้รับทุกวันนี้ไม่เพียงพอจริงๆและโดยเฉพาะยุคโควิดด้วย คนที่ไปบริจาคทำให้ยากยิ่งขึ้น ท่านอัยการสูงสุดนะครับก็มีดำริว่าอยากจะทำ โครงการดีๆแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 ซึ่งตรงกับวันสถาปนาครบรอบองค์กรอัยการ 128 ปี เราเคยจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษนะครับสิ่งที่เราได้ร่วมกับสภากาชาดไทย แล้วก็รวมกับองค์กรที่มาร่วมกับพวกเราสมาคมภริยาอัยการนะครับ จุดประสงค์ ที่เราต้องการคือเราต้อง โลหิตหรือต้องการเลือดก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย ฝากประชาสัมพันธ์แทนสภากาชาดไทยว่าองค์กรอัยการสูงสุดเนี่ยสำนักงานเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับขององค์กรของรัฐที่เราต้องการ ทำโครงการดีๆแบบนี้เพื่อส่งและสื่อต่อผ่านไปยังองค์กรอื่นๆที่ท่านมีโอกาสที่ได้รับโครงการดีๆแบบนี้เหมือนกัน การ ให้ชีวิตหรือให้ส่วนหนึ่ง ของร่างกายเป็นทานนั้นเป็นทานอันสูงสุด ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำณวันนี้ของสำนักงานสูงสุดจะทำให้ทุกๆท่านที่มาในวันนี้และบริจาคในวันนี้มีความสุขนะครับเพราะเลือดของท่าน อย่างที่บอก1คนให้3คนรับ ถ้าเราทำได้เราจะสามารถช่วยคนได้ 1,200 คนนะครับนี่คือนโยบายดีๆของสำนักงานอัยการสูงสุดที่ท่านอัยการสูงสุดได้มอบไว้ว่าขอให้บุคลากรในสำนักงานสูงสุดเป็นผู้ให้มีจิตอาสาสร้างสิ่งดีๆให้กับองค์กรและกับประชาชนก็ขอขอบคุณนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ขอประชาสัมพันธ์ส่งผ่านต่อไปด้วยว่าโครงการดีๆแบบนี้ เรายังทำต่อไปนะครับทุก3เดือนที่สำนักงานสูงสุดจะทำ และจะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะโครงการตรงนี้ถูกบรรจุเป็นวาระของสำนักงานสูงสุดโดยตรงแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเรามีภารกิจสำคัญอยู่3ด้านนะครับคือการอำนวยความยุติธรรมนะครับ การรักษาผลประโยชน์ของรัฐนะฮะ นโยบายสำคัญที่สุดของเราอันหนึ่งก็คือการช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนและก็คุ้มครองสิทธิแก่ประชาชนนะฮะ การช่วยเหลือทางกฎหมายเนี่ยเรา รวมถึงช่วยทางภาคสังคมด้วยเพราะงั้นสำนักงานอัยการสูงสุดก็เลยมีนโยบายทำ CSR นะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ย ได้มีส่วนร่วมนะครับ มีการพบปะกับพนักงานอัยการมีความสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นนะฮะการจัดโครงการนี้ คณะผู้จัดเนี่ยก็จัดมาทั้งหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่9นะจัดมาหลายปีแล้วนะครับปีนี้ก็เป็นปีพิเศษหน่อยเพราะว่า เป็นปีที่ครบ128 ปีสถาปนาองค์กรอัยการขณะเดียวกันทราบว่าเป็น128 ปีของสภากาชาดไทยด้วยเพราะงั้น ปีนี้ทางคณะผู้จัดนะซึ่ง ได้จัดยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะ2 วันแล้วก็เป้าหมายว่าจะได้ถึง 400 คนนะฮะจะ พยายามหาโลหิตให้มากที่สุดเพื่อมอบให้สภากาชาดไทยเนี่ยไปใช้เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดที่เราทราบดู ดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ขาดแคลนโลหิตจำนวนมากครับ โลหิตนี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ในบางครั้งเนี่ยเราขาดโลหิตแม้แต่สักในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะเกิดอันตรายหรือเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นการคนที่ บริจาคสิ่งสำคัญของตัวเองให้ผู้อื่นเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีน้ำใจนะฮะ เป็นคนที่มีเผื่อแผ่มองโลกในแง่ดีนะครับ ผมคิดว่าถ้าสังคมมองกันแบบนี้นะฮะ สังคมก็จะสงบสุขเพราะทุกคนมีแต่ให้กันครับ วัตถุประสงค์การจัดงานวันนี้นะฮะก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่านะฮะสำนักงานอัยการสูงสุดเราเนี่ยนะมีการนโยบายที่จะเข้าถึงประชาชนนะฮะมีการทำ CSR นะครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับพนักงานอัยการนะครับ เราก็สามารถหาโลหิตเนี่ยเพื่อให้สภากาชาดไทยไปใช้นะฮะ เราก็คิดว่า สำนักงานอัยการสูงสุดเราจะจัดไปทุกครั้งนะฮะ3 เดือนต่อครั้งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ผู้มีจิตอาสานะมาร่วมกับเราในการทำความดีด้วยกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางวงวาสนากิติพรหมวงศ์ นายกสมาคมภริยาอัยการ ขอเชิญ ให้ ทุกท่านมาร่วมบริจาคโลหิตกันนะคะ ปีนี้เป็นปีครบรอบ 128 ปีขององค์กร
ก็ต้องขอบคุณนะครับบุคลากรจากสภากาชาดไทย
อัยการ ทาง สมาคมภริยาอัยการได้ร่วมกับสำนักงานอัยการสูงสุดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะคะแต่ของอัยการสูงสุดนี่
ขอบคุณบุคลากรจากสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ผบ.ตรทบ ขอบคุณ ท่านเนียวนะครับท่านวินัยนะครับ
ของสำนักงานอัยการสูงสุดเขาทำ
ก็ท่านก็มา
มาเป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะ
ร่วมงานกับเราทุกครั้ง
นโยบายครั้งนี้ เป็น
ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วน
นโยบายที่ดีมากๆค่ะ
ที่มีส่วนร่วมให้
ขอให้ประชาชน
งานในวันนี้สำเร็จรุ่ร่วงขอบคุณดาราศิลปินนะครับ
ทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีการบริจาคโลหิตทุกๆ 3 เดือนนะคะ
แล้วก็ผู้ที่นำ ดาราศิลปินมาร่วมงานกับเรา นะครับขอบคุณทุกภาคส่วนเลย
ต่อไป ก็ขอเชิญประชาชนทุกๆท่าน
ตอนนี้ให้ฟังนะครับ
ช่วยมากันสนับสนุนและร่วมบริจาคทำบุญ
ตอนนี้มีผู้บริจาค6 ยูนิตแล้วนะครับ
1 คน 1 คนให้3
ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้ม
คนรับนะคะ
ช่วงครึ่งแรกผมว่าวันนี้ตอนช่วงเช้าน่าจะได้สัก
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้เราได้มาร่วมงานกรมอัยการสูงสุดค่ะ ซึ่งในวันนี้เราได้มีงานบริจาคโลหิตนะคะ เลือดทุกหยดเนี่ยนะคะ ซึ่งมีคุณค่าเหลือเกินสำหรับที่ผู้ป่วยที่มีความต้องการนะคะ เป็นกุศลอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับผู้ที่มาบริจาคในวันนี้นะคะ ท่านอธิบดีพรชัยนะคะ ท่านตั้งใจมากที่จะให้งานนี้นะคะ บรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะ ก็ได้มี น้องโอ๊ต <laughs> แล้วก็คุณหญิงแอดนะคะ ค่ะได้มาร่วมงานกันแล้วก็มีดารา มีนางงามนะคะ มากมายเลยมาร่วมบริจาคโลหิตกันค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นก็มาร่วมสนับสนุนช่วยกันค่ะ
อนุญาตชื่นชมพี่นิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าท่านแบบทำบุญเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็คอยติดตามไปร่วมทำบุญด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็น
ค่ะค่ะค่ะ
ประธานที่ปรึกษาใหญ่
เป็นที่ปรึกษากับของท่านพรชัย
ปรึกษา
ชนวานิชกุลค่ะ ท่านเป็นอธิบดีอัยการ สูงสุดอยู่ขณะนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตสุรศักดิ์โชตินวัฒน์นะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับที่โอ๊ตได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับคุณแม่ฉวีวรรณ คำพานะครับแล้วก็ท่านผู้หญิงนะครับก็ วันนี้เป็นวันครบรอบ 128 ปีนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดก็เป็นวันที่มีกิจกรรมดีๆนะครับ มีการจัดกิจกรรมเพื่อรับบริจาคโลหิตนะครับเพื่อช่วยเหลือกับ เพื่อนมนุษย์นะครับที่ต้องการใช้โลหิตนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆหลายๆภาคส่วนเลยนะครับได้มาร่วมกิจกรรมนี้กันแล้วก็ มีพวกผมนะครับได้มาร่วมก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆตัวโอ๊ตเองนะครับก็มีส่วนคือโอ๊ตบริจาคเลือดประจำอยู่ทุกๆเกือบจะ3 เดือนอยู่แล้วนะครับนี่ล่าสุดก็เพิ่งบริจาคมานะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้ร่วมบริจาคแต่ว่าโอ๊ตก็มาร่วมกิจกรรมนี้เป็นประจำอยู่เกือบทุกครั้งนะครับที่สำนักอัยการสูงสุด ได้จัดขึ้นนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมบริจาคโลหิตกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นี่นะครับหรือว่าที่สภากาชาดไทยเองนะครับตอนนี้โลหิตค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับในสต็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าใครที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับก็มาร่วมกันนะครับเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็จะได้รู้สึกว่าอิ่มบุญทั้งผู้ให้และก็ผู้รับด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่เชื่อมั่นค่ะว่าเราได้นำเสนอสิ่งที่เราอยากจะบอกกล่าวท่านผู้ชม ในเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา รับชมย้อนหลังค่ะ ตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่ให้ไว้ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ